ตัวคนเราจะกิน
แต่พ่อสองร้อยไปทำไม
แต่อยู่ครับลงร้อยกว่า
โอ้นี่หลายคนเหมือนต้นเนี่ย
บ้าสิมันต้องได้แปดร้อยมันว่าสิแม่น
ผมจะขึ้นไปทางพุ่นไหนสำเร็จ รถติดครับพี่น้องครับ รถจอดติด แม็คโครก็ติด จมเลยแม็คโคร มากำลังขุดกันอยู่เลย
ขุดในหน้ายืนเฉยมามามา เจ้าของนายิ่งใหญ่เลย ปอบซัดดากเลย
เออได้รวดได้เลย
เอาไปเลยเนี่ย
โม <laughs> ได้ความงามเลย
หัวที่หายเลย
เออเงี้ยก่อนเอามาเออดึงมันเช็คไปมันติดกันได้ เอาของก่อนครับเกี่ยวเอาสาระสลิงไปเลยมาดิเอามาเลย
ความสลิงไปเลยบัดไปความคุณบัด
ไปเกี่ยวกับนั่น
มาหน่อยสิ
โอ้ยยับไป
เอาเอาเหล็กมาของเหล็กโอ้ยมันต้องให้สั้น เอาเหล็กนี่ขับเลย
เออมา ดีมากดีมาก มา มา
ตัวนี้มันเสียบกับหัวนี่แหมตัวนั่นแหม
สิขึ้นบ่ขึ้นครับ โปรดติดตามคลิปหน้าครับด้านบนครับ สำหรับคลิปนี้ ขอบพระคุณหลายๆครับสวัสดีครับผม